สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องสลากินแซ่บนะคะ ในช่องน้องสลากินแซ่บค่ะ วันนี้จะมาเสนอเมนูตำมะม่วงปูปลาร้าแซ่บๆ เผ็ดๆ นัวๆ กับน้องสลาเนาะค่ะพี่ เต็มครกใหญ่ๆ คือเก่าเนาะค่ะพี่ เบิ่งหน้าไปแล้ว ใส่ปลาแดกตัวใหญ่ๆ มากเนาะค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือสิแซ่บเลยเนาะค่ะ ตอนน้องสลาบ่ได้ข้าวเหนียวมาเด้นี่ เป็นจั่งใดค่ะ จัดจ้านในย่านนี้ต้องให้น้องสลากินแซ่บเท่านั้นเด้อค่ะนี่ น้ำดำๆ ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆ เนาะค่ะ เอา มันสิเหี่ยซ้ำดอกอันนี้ มากินกับผักค่ะมื้อนี้ ใส่ถั่วลิสงพร้อม ถั่วลิสงคั่ว มันสิแซ่บเนาะค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ สูตรน้องสลานี่ แซ่บเป็นตาหน่าย ดิ น้ำนัวๆ เบิ่งติล่ะ ใส่ปลาร้าตัวใหญ่ๆ มาเพิ่น ปลาร้าก็เป็นตาเอาไปย่าง มากินกับข้าวเหนียวเนาะ คือสิแซ่บนะ เบิ่งติล่ะเฮ้ย มาๆ ค่ะ กินยามนี้ล่ะ แดดๆ นี่ แซ่บ ชิมน้ำก่อนเด้อ สุดยอด ผักกับน้องสลานี่ ผักพายนะคะ กะหล่ำ เอาใส่ตรงนี้ กะหล่ำหั่นมา ตอนนี้ผักกรอบ ผักสลัดกรอบ เอาใส่ละบาด ใส่ตรงนี้เนาะ เต็มถาดคือเก่า แล้วก็ ตาย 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 เอาผักใส่ตรงนี้ดีกว่านะ ก็มีบักเขือพร้อมค่ะพี่ เขือม่วง เต็มตะกร้าคือเก่าค่ะ บ่ได้เรียงเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิโดนเนาะ เอาใส่แบบนี้ล่ะ กองๆ ไว้นี่แล้วเนาะค่ะ มาๆ ค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่องน้องสลากินแซ่บนะคะ มาแซ่บๆ กับน้องสลา มื้อนี้ตำมะม่วงใส่ปลาร้าแซ่บๆ นัวๆ เนาะค่ะ เผ็ดๆ ใส่ถั่วลิสงไปพร้อม น้ำตำน้องสลาตำคือจั่งน้ำตำบักหุ่งเลยเด้อนี่ ตำแบบกันเดียเลยค่ะ ปรุงคือกันเลย บักนาวก็ใส่คือกัน มีรสชาติกลมกล่อม น้ำมะขามเปียกใส่เข้าไป ใส่หอมแขกไปพร้อมค่ะ นี่เห็นบ่นี่ หอมแดงนี่ ต้องมีผัก ปกติน้องสลากินกับผักบุ้งนะค่ะ มันสิแซ่บ แซ่บคักเข้ากัน ลืมค่ะพี่ อิหยังเลย เอามากินกับเนาะค่ะ หนังไก่ทอดของสลายใส่ละบัน คือหลายอย่างค่ะ ไอ้ตรงนี้ เอ้ย สีสันแฮงเนาะค่ะ กับแกล้มก็เป็นตาแซ่บ สีสันกับสีสัน ซดอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ เมนูนี่ ขออนุญาตใช้ช้อนเนาะ หยิบมันสากนี่ล่ะ ตักเอาบักถั่วลิสงใส่ไป แซ่บๆ นัวๆ กินมะเขือเทศพร้อม แซ่บ ขอโทษ มุมอะไรเนาะ นี่ตำมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะค่ะ สดๆ จากต้นเลย พี่น้องเอามาฝากเนาะค่ะ มันก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ เพิ่นเอามะม่วงมาฝาก เพราะว่าก็เลยมาตำ เพราะว่าเห็นมากินมะม่วงดิบ มะม่วงดิบนะคะ มะม่วงเปรี้ยวอะ ขออภัย แซ่บ พอกินกับกระแซ่บค่ะ มันสิหวานๆ ขมๆ หวานๆ มา มาค่ะ ทำยังไง เอาหอมแขกใส่น้ำสิ แนวมาคักเด้อนี่ ของส้มๆ นี่ มื้อก็เป็นมื้อวันหยุดนะคะ จะเลิกนะคะ มาๆค่ะ หลายคนก็ไปทำบุญนะ น้องสลาบ่ได้ไปเนาะค่ะ คายากเวียก น้องสลาทำบุญ เอาฤกษ์สะดวกเนาะค่ะ เฮ็ดได้เบิดซุหม่อง บ่หาแต่ว่าไปเฮ็ดวัดอย่างเดียวเนาะ น้องสลาเฮ็ดได้ คิดดีทำดีก็ได้บุญคือกันเนาะค่ะ เนาะ แซ่บแซ่บค่ะ นัวแฮง บ่ได้กินโดนแล้วเด้อเมนูตำ เดี๋ยวคันมีหน้ากระท้อน น้องสลาสิมาตำกระท้อนสู่กิน แนวมักแม่น ตำกระท้อน ตำแบบกันนี่แหละ เปลี่ยนจากมะม่วงเป็นมะกระท้อนนะคะ มักมากค่ะ ส้มๆนี่ ใส่มะเขือเทศไปนำ คำใหญ่ๆค่ะ มา กะหล่ำ หนังไก่ มื้อนี้ฮ้อนๆค่ะ เปลืองจมูก โทรศัพท์น้องสลาคือลีเนาะมัน อย่าดับอีกซะละ แซ่บแฮงค่ะ หลายคนสิบอกว่ากินตำบักม่วงคือกินกับผักแหละ มันก็คือจั่งกินส้มตำล่ะค่ะ แนวคนมักกินผักเนาะ กินได้เบิด เอาตอนปลาแดกไปนำ แซ่บ กะหล่ำกรอบๆค่ะ หนังไก่กรอบๆ ซื้อกันมาค่ะ ทอดใหม่ๆ หอมๆมันๆ นัวแฮงค่ะ แซ่บ สลามากินมะเขือเทศ สุดยอดอีหลีค่ะ น้ำหลายๆ น้ำมาฮอดเพียง ใส่น้ำปลาร้าหลาย มันเปรี้ยว เราต้องปรุงให้มันนัวๆเลยค่ะ ให้นัวๆไว้เลย ผักนี่ก็เข้ากันดีดีซุอย่างเลย ซดน้ำพร้อม ซดน้ำนัว มะม่วงสองลูกเท่านั้นเนี่ยค่ะเนี่ย มันหน่วยใหญ่ มันได้หลายๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยเนาะ เอามาจ้ำน้ำนัว คือแซ่บ คำใหญ่ๆค่ะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อค่ะ พี่น้องสลา บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในเมืองไทยเนาะ มะเขือเทศ ปลาแดก เป็นตัวตัว น้องสลาก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องสลากินแซ่บเนาะ หรือว่าเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับน้องสลากินแซ่บ ขอบคุณหลายๆนะคะ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วหันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไว้นะคะ มันสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสลา เวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาลงกัน ให้เบิ่งกันเนาะ เมนูแซ่บๆ กับข้าวแซ่บๆ เนี่ยนะคะ เขาหลายเนี่ยเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะ เพราะว่าหยังถึงเฮ็ดอาหารอีสาน เพราะว่าน้องสลาเป็นคนอีสานค่ะ เอาอีสานจ่อยๆ น้องสลาเป็นคนยโสธรนะคะ ก็เลยเน้นอาหารอีสานแนวมักแนวถนัด ค่ะ นี่ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดนะคะ มันก็สีสันมาก สิบ่เห็นแซ่บไปจังได นัวกับนัวค่ะ หนังไก่กรอบๆ เข้ากันมากครับ อ๋อ แซ่บมือ มือเป็นแผล ถึงน้ำตำนี่แห้งแซ่บค่ะ มะเขือลอยน้ำ น้ำตำหลายครับ แล้วพอเครื่องแล้วน้ำตำนี่เครื่องครกแล้วค่ะ คักแท้ มาเอาใจคนมักกินตำบักม่วงนะคะ ไปลองเบิ่งสูตรน้องสลาเนาะ ใส่บักเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ บักนาว บักขามเปียก ถั่วลิสง แซ่บโลดค่ะ มีปูนาดองก็ใส่ไป ปูดอง ใส่ได้เบิดแหละ น้องสลาบ่ได้ใส่มื้อนี้ บ่อยากวางมือ นัวแฮง น้ำมูกเริ่มมาค่ะ มะเขือเทศ แซ่บ แซ่บมือ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้เนาะค่ะ บ่อยากไกลจากหน้าแต่เวลาก็มาไว บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผันด่วนมาเนาะค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกับคลิปของตำบักม่วงปูปลาร้านะคะ แซ่บๆ น้ำปลาร้านัวๆ ใส่เป็นตอนๆ เลยนะคะ ตอนปลาร้า แล้วก็พร้อมกับผักแกล้มนะคะ หลายอย่าง หนังไก่กรอบนะคะ ทอดกรอบๆ มากินกับเข้ากันคักเนาะค่ะ ตำบักม่วงโรยถั่วลิสงทอดลงไป แซ่บคักค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องสลาสิไปก่อนในบาดนี้ จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ